ไทยเปิดตลาดสินค้าการเกษตรส่งออกไปจีนครับ ไม่ว่าจะเป็นผลไม้ ด้านประมง ด้านโคเนื้อ มีการขยายการส่งออกให้มากขึ้นไปที่ประเทศจีนครับ จากการเดินทางเยือนประเทศจีนครับ อย่างเป็นทางการของท่านนายกรัฐมนตรีระหว่างวันที่ 5 ถึง 8 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา เราเนี่ยมีการประชุมร่วมกับทางจีนครับ เปิดตลาดสินค้าการเกษตรในประเทศจีนฮะ ทั้งผลไม้ ด้านปศุสัตว์ และการขนส่งสินค้าการเกษตรระหว่างกัน โดยใช้รถไฟความเร็วสูงครับ มีการจัดเตรียมส่งปลากระพงขาวไปจีนครับ ส่งโคที่ยังมีชีวิตไปอีกในอนาคตนะครับ อีกทั้งยังได้มีการหารือกับสมาคมตลาดการค้าส่งออกของประเทศจีนครับ เพื่อสร้างโอกาสให้กับเกษตรกรและผู้ประกอบการไทยให้สามารถขยายตลาดสินค้าประมงคุณภาพสู่ประเทศจีนครับ ก็เป็นความสำเร็จครับของความร่วมมือจากไทยจีนครั้งนี้ ท่านนายกแล้วก็ทีมงานนะฮะ ไปที่ประเทศจีนแล้วก็หารือจนทำให้เรานั้นมีการค้าการลงทุนที่ดีระหว่างกัน ส่งออกสินค้าต่างๆ ไปจีนกันได้มากยิ่งขึ้นแล้วนะครับ หวังว่าจะเป็นโอกาสของพวกเรานะครับ ที่จะมีกินมีใช้กันไปตลอดฮะ สู้ๆ ครับ กดหัวใจให้ด้วยครับ